สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาชวนคุณผู้ชมเที่ยวสะพานลอยน้ำเกาะลอยกันค่ะ สะพานลอยน้ำเกาะลอยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของศรีราชา มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสะพานลอยน้ำส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะลอย หรือที่นักท่องเที่ยวมักจะเรียกติดปากว่าสะพานม่วงขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสะพานที่ทอดยาวคู่ขนานไปกับสะพานเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี จากฝั่งสวนสุขภาพเข้าสู่เกาะลอย ความยาวรวมกว่า 428 เมตรเลยค่ะ สร้างด้วยวัสดุที่คงทนแข็งแรง มีมาตรฐานความปลอดภัยสูง พร้อมด้วยอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย มั่นใจปลอดภัยแน่นอนค่ะ สะพานลอยน้ำเกาะลอย เหมาะแก่การเดินเล่น พักผ่อนหย่อนใจ รับอากาศบริสุทธิ์ ชมวิวทิวทัศน์ ถ่ายรูปเก็บความทรงจำในมุมมองที่น่าประทับใจ ตอนนี้สร้างเสร็จ 2 ระยะแล้วล่ะค่ะ ถ้าสร้างเชื่อมต่อ 2 ระยะเสร็จเมื่อไหร่ศรีราชาพาเที่ยวพาชิมจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ
เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ไปดูสะพานลอยน้ำกันมา
เหนื่อยค่ะ แต่สวยมากๆเลย แล้ววันนี้เรากันอยู่ที่ร้านบุษบาค่ะ
ที่นี่มีอะไรชื่นใจบ้างคะ
ที่นี่นะคะมีบิงซูแสนอร่อยค่ะ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักร้านกันหน่อยดีกว่านะคะ ว่าทำไมถึงชื่อว่าบุษบา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านบุษบานะคะ ตั้งอยู่ที่ศรีราชาค่ะ ก็คืออยากให้แบบ เอ๊ะทำไมชื่อร้านบุษบา เราก็เลยอยากจะมี signature ที่อยากจะแนะนำให้ลูกค้าทุกคนได้รู้จักว่าคือสินค้าตัวไหน ขนมตัวไหนอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เป็นสายไหมชาไทยค่ะ ตัวเนี้ยค่ะของเราชาของเราจะเป็นชาที่เราชักเอาไว้นะคะ ต้มเอาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง ของเราใช้น้ำตาลธรรมชาติค่ะ น้ำตาลมะพร้าว ตัวที่ทานทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหมดเลย เราไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายในการทำอาหารเลยนะคะ
เดี๋ยวมาตอบเมนูนี้อะไรอะคะ
เมนูบิงซูน้ำเต้าหู้งาดำค่ะ ก็จะเป็นเต้าฮวยนะคะ เต้าฮวยตัวเนี้ยค่ะ จะไม่เหมือนเต้าฮวยบ้านเรา นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ตัว
อ๋
หนูว่าแล้วทำไม
วัตถุดิบ
อโอเคมันถึง
มันหนึบ
มันหนึบละมุน
หอมมันหอมขึ้นจมูกเลยนะคะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเมนูเมื่อกี้ลองทานตัวเนี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อันนี้มันตรงนี้มันต้องผสมเวลาทานไหมหรือว่ายังไงคะ
จริงๆแล้วค่ะก็จะอารมณ์ประมาณนี้ค่ะกัดก็คือแล้ว
ตัดเลย
ก็แล้วแต่คนชอบเลยค่ะว่าบางคนจะเอาไอติมวางไว้ข้างๆแล้วก็กินขนมปังกับมันนะคะ
อืม ค่ะ
ตัวมัน
มันหอมหวาน
เผาเนี่ยที่ได้กลิ่นความไหม้เพราะว่าเราย่างเขาค่ะแล้วเวลาที่เรา burn เขาเนี่ยเราต้องการให้เขามีกลิ่นไหม้นิดๆกินแล้วรู้สึกแบบหอม
แล้วเมนูนี้ล่ะคะ
เมนูนี้เป็นบัวลอย เบสน้ำที่ทานนี่เป็นบัวลอยนมสดค่ะของเราเนี่ยค่ะไส้ทุกลูกปั้นเองนะคะ
ใหญ่มาก คือเต็มปากเต็มคำ หลังจากที่เราทานของหวานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะให้คุณพี่ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ เปิด 10 โมง ปิด 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ร้านของเราอยู่ใกล้ตึกคอนโดเศรษฐีวันลักชัวรี่สำหรับเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะคะ เราจะขอมอบโปรโมชั่นให้กับทุกท่านนะคะ ก็คือถ้าท่านมาบอกว่ามาจากเพจศรีราชาพาเที่ยวพาชิมนะคะ เราจะแถมเครื่องดื่มฟรีให้ 1 แก้ว และเมื่อทานอาหารครบ 250 บาท รับส่วนลดทันทีค่ะ 5%สำหรับมื้ออาหารนั้นนะคะ อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเรา3คนก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ